สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตครั้งพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆนะมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย ก่อนเข้าคลิปจะเป็นต้องอัปเดตของเก่ากันก่อนนะครับ รอบที่ผ่านมามีความคาดหมายว่าอยากจะขึ้นไปด้านบนสุดนะ แต่ปรากฏว่าตลาดนะครับไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ แน่นอนว่าอยู่ในช่วงประมาณ พันแปดร้อย บวกลบนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วส่วนที่น่าสนใจจริงๆในสัปดาห์ก่อนที่ได้คุยกันไว้ว่าเป็นแนวรับเนี่ย ก็ได้ลงมารับจริงๆนะ อยู่ในช่วงของ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ยังไม่ลงไปถึง หนึ่งแสนถ้วนนั่นเอง ในส่วนของ Bearish Divergence นะครับ มีพร้อมกับ Hidden Bearish Divergence มาหลายลูกแล้ว เพราะงั้นมีแนวโน้มว่าจะต้องลงมาพักตัวก่อนอาจทำทรง Bull Flag ได้ หรือจริงๆแล้วอาจจะลงไป test low ด้านล่างมากกว่าได้นะครับ เพราะว่าขึ้นมา All Time High ยังไม่มีแรงผลักดันกลับขึ้นไป ต้องใช้เวลาในการพักตัวก่อนอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ในส่วนของ Ethereum เช่นเดียวกันยังคงเป็น Sideway Trading อันนี้ถือว่าทรงดีนะ เพราะว่าก็จะมองได้ว่าวิ่งอยู่ในกรอบปัจจุบันนั่นแหละ ยังไม่ค่อยเกเรวิ่งไปไหนไกล ขอแค่ Bitcoin ไม่ทำท่ายึกยักก็อาจไปต่อได้นะครับ เพราะว่ายังคงวิ่งอยู่ในกรอบที่เป็น panel ชุดใหญ่ที่เป็น bear flag นะ แต่ก็คือเส้นประด้านบนกับเส้น trend line ด้านล่างที่วิ่งล้อกันมาเนี่ย ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบพร้อมกันแล้วมี option นะครับ ช่วยบีบการเลือกตัดสินใจในการคำนวณ risk reward ด้วยอ่าอันนี้ก็ถือว่าวิ่งอยู่ในกรอบพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมี low ให้เห็นชัดๆเลยเนี่ยมี หนึ่ง สอง นะครับ และต้องดูว่าการทิ้งตัวครั้งนี้แม้จะรุนแรงแต่ก็มี rebound กลับไปหา real max pain อยู่ ต้องไปดูกันว่าสัปดาห์สัปดาห์นี้ Put Option จะรับอยู่หรือไม่ หรือจริงๆแล้วเนี่ยจะไปแตะกับเส้น trend line ที่ค่อยๆ ยกอย่างช้าๆกันแน่นะสำหรับ Bitcoin ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ค่อนข้างมีหลายตัวเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดค่อนข้างเกิดความสับสนและยังเลือกไม่ได้ ว่าสุดท้ายแล้วจะไปทางใดกันแน่นะครับ รอบนี้ในสัปดาห์นี้ก่อนเลย ต้องมาดูในฝั่งของ Call Option หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปรับตัวลงมานะ ครั้งที่แล้วไม่ถึงครั้งนี้เลยปรับมาเจอกับฝั่งของ Hidden Bearish Divergence ที่เป็นตัวใหญ่เลยนะครับ ต้องมาดูว่าจะสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่านะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองหกห้า นะครับ และฝั่งของ Put Option อยู่ในช่วงของ หนึ่งศูนย์สาม เป็น หนึ่งศูนย์สอง หกศูนย์หก นั่นเองนะ ก็คือ หนึ่งแสนสามพัน นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะปรับขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะ ทำให้ Real Max Pain ตรงกลางในช่วงหลังบ่ายโมงเนี่ย อยู่ในช่วงของ หนึ่งศูนย์หกสี่สามหก นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นกรอบเล็กก่อนเลย จะเห็นได้ว่าวิ่งเนี่ยรับแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ในช่วงของใต้ Real Max Pain แล้วนะ เออ เพราะงั้นอันเนี้ยก็จะต้องเป็นการเทรดแบบสั้นๆ แต่ส่วนที่น่าสนใจผมมองว่าเป็นหลังบ่ายสามนะครับ เพราะว่าจะมี Put Option เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว คือในช่วงของ หนึ่งแสน เหมือนเดิมนั่นแหละ เป็น เก้า เก้าแปดสองเก้า ทำให้ River Plane นะครับอยู่ในช่วง หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สี่เจ็ด ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกรอบที่ใหญ่มากขึ้น แต่สามารถคุม Risk Reward Ratio และในรอบสัปดาห์เนี่ยมีความเป็นไปได้มากกว่านะ เพราะว่าราคานะครับอยู่เหนือ River Plane ค่อนข้างน่าสนใจ แต่แน่นอนต้องรอ rebound check อีกหนึ่งรอบ หากหลุดลงมา หนึ่งแสนสองพัน รับไม่อยู่อาจไปเจอในช่วงของ หนึ่งแสน ที่เรารอตั้งแต่สัปดาห์ก่อนได้ แต่จริงๆแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพของเป็น fact อยู่นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยจำเป็นจะต้องวิเคราะห์แบบละเอียดนิดนึงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะยก low ไหม หรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆรับไม่อยู่กันแน่อาอาจจะต้องแบบลงมา test ด้านล่างก่อนไหม หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้กันแน่นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เป็นตัวเลขของ option แบบ Open Interest กับ Volume ที่เขาเทรดกันก่อน ในฝั่ง Option ของ Bitcoin นะครับ เริ่มกันในแนวรับกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาได้วิ่งลงมาบ้างแล้วนะ จาก high เดิม แนวรับในรอบสัปดาห์นี้นะครับ จะมีหลายลำดับด้วยกัน เพราะงั้น priority ของเราคือจะเป็นลำดับที่ สาม เป็นต้นไป ลำดับที่ สาม ก่อนเลยเนี่ยอยู่ในช่วงของ หนึ่งศูนย์สอง หรือ หนึ่งแสนสองพัน อันนี้ก็น่าสนใจ เพราะสัปดาห์ที่แล้วก็ลงมาอยู่ในช่วงนี้เหมือนกัน แม้ว่าสัปดาห์นี้จะมีการปรับขึ้นมาเป็น หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งแสนสามพัน นะครับ แต่ส่วนที่น่าสนใจคือลำดับที่ สี่ กับ ห้า นะ แน่นอนว่า ลำดับที่มากกว่าราคาปัจจุบันเนี่ยจะไม่นำมาคิดนะครับ เพราะงั้นคือส่วนที่น่ากังวลคือ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน และ หนึ่งแสน ถ้วนนะครับ เพราะงั้นแปลว่าส่วนที่น่าสนใจอาจจะมาเจอกันในช่วงของ หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งแสน ถ้วน แล้วก็มาที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน แปลว่าบวกลบทีละ สองพัน จุดนะครับ จริงๆ ไอ้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยมันมีตัวเลขใน Open Interest กับ Volume ด้วยว่าอยู่ในช่วงของ เก้าหมื่นแปดพัน แปลว่าถ้าจะลงก็คือแนวรับที่แบบจริงจังเลยเนี่ยบวกลบทีละ สองพัน จุด แต่ถ้าเกิดว่ามาดูตัวอื่นประกอบเสริมความมั่นใจสักเล็กน้อยนะ ตัว Volume แรกเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดพัน หนึ่งแสน ถ้วน แล้วก็จะเป็น หนึ่งศูนย์แปด ดู Volume ลำดับที่ สี่ กับ ห้า เนี่ยจะอยู่ในช่วงของ หนึ่งศูนย์สาม กับ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ในฝั่งของ Put Buy หรือว่าการ Short Call ถ้ายังราคาลงมาไม่ถึงตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับที่แข็งแกร่ง แปลว่าราคาที่สัมพันธ์กันเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ หนึ่งศูนย์สอง แน่ๆ เพราะว่าในฝั่งของ Put Sell เนี่ยก็จะเป็น volume ลำดับที่ สาม นะครับ เพราะว่าเราจะดูลำดับ สามถึงห้า เป็นหลักนะ เพราะงั้นคือที่สัมพันธ์กันเนี่ยจะเป็น หนึ่งศูนย์สอง ก่อน ส่วนตัวบวกลบทีละ สองพัน จุดเนี่ยจะเป็นตัวเสริม ที่นำมาวิเคราะห์นะครับว่าอาจลงไปถึงได้ เพราะว่านี่ก็จะมีลำดับที่ แปด เลยนะ ในฝั่งของ Put Buy ลำดับที่ แปด นะครับ ซึ่งค่อนข้างไกลนะ อยู่ใน เก้าหมื่นแปดพัน ก็เหมือนถ้าตลาด crash นะครับ ก็คืออยากจะรับให้อยู่ในช่วงของ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ถึง เก้าหมื่นแปดพัน นั่นแหละ แต่แน่นอนเราคาดหมายว่าอยากจะคง continue up trend ได้อยู่ หรืออย่างน้อยประคอง แรงรับที่มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ก็จะต้องไม่หลุดกว่า หนึ่งแสน ก่อน ในส่วนของแนวต้านกันบ้าง ก็จะมาเห็นกันนะครับว่า volume ลำดับที่ สาม สี่ ห้า เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น อันนี้ก็จะใกล้เคียงกับของสัปดาห์ที่แล้วนะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือจะเห็นชัดๆเลยว่าลำดับที่ สาม และลำดับที่ ห้า เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กับ หนึ่งหนึ่งห้า นะ ก็จะใช้ตัว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เป็นหลักก่อนนะครับ ส่วนถ้าจะมา confirm ว่าตลาดนะครับจะรับอยู่หรือไม่นะ จะมาดูในฝั่งของ Call by Block นะครับ หรือว่าการ Long Call ตรงนี้เนี่ยจะวิเคราะห์ว่าอยู่ในช่วงของ volume หลักๆเลยเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ลำดับที่สองเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ หนึ่งศูนย์เจ็ด และ หนึ่งศูนย์แปด ตามลำดับลงมา เพราะงั้นจริงๆเนี่ยถ้าจะเอาลำดับที่สามนะครับ volume หลักที่จะเจอเนี่ยก็จะเจอตั้งแต่ หนึ่งศูนย์เจ็ด ก่อนเลย หนึ่งแสนเจ็ดพัน หากไม่เป็นเช่นนั้น ส่วนที่น่าสนใจที่แท้จริงเนี่ยจะอยู่ในลำดับที่สี่นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลข gap ที่สวยนะว่าแนวต้านก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ แปลว่าอันนี้น่าจะเป็นของจริงที่โดนกดอยู่ หากไม่มีแรงผลักดันกลับเข้ามาอย่างแรงพอนะ เพราะงั้นตอนนี้เป็นการ test แนวรับนะในรอบสัปดาห์นี้ เรามาวิเคราะห์ในฝั่งของ พี เอ กันบ้างนะครับ เรื่องจากว่าพอมี Database เข้ามาแล้วนะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ต้องวัดกันว่าจะเป็น Dead Cat หรือไม่นะ แต่เป็นแบบ reverse นะ <laughs> อันนี้น้องหมึกเขาดู เขาตีเป็น Channel ใกล้ๆกับที่เราดูไว้อยู่นะครับ เพราะงั้นก็อันนี้ก็คือดูเพิ่งเห็นนะว่าตี Channel เหมือนกัน ส่วนที่น่าสนใจเนี่ยคือมีแนวโน้มว่าถ้าอยากจะ rebound กลับขึ้นไป แปลว่าในแนวรับต้องไม่ทำลาย low เดิม และทำเป็น Dow Theory นะครับ ที่ยก low นั่นเองนะ หรือว่า High Low นะครับ เหมือนเดิม แปลว่า low ล่าสุดเนี่ยจะต้องไม่ทะลุของเดิมของสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อที่จะได้ขึ้นไปด้านบนและทำเป็น Higher High แล้วก็ Retest กลับลงมาด้านล่างนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าจะไม่หลุดจากในโซนที่เราคาดหมายอยู่นะ อย่างน้อยเนี่ยแย่สุดคือ หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สอง ถ้าจะให้สวยนะครับ ก็ไม่ควรจะหลุดของเดิม เพื่อที่จะได้ rebound กลับขึ้นไปและทำทรงไปเจอด้านบนที่เป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่งห้า นั่นเองนะ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ รอบนี้ไม่ได้โลกสวยอย่างเดียว ต้องดูด้วยว่าอาจจะลงได้ เพราะงั้นการ rebound รอบนี้เขาหมายถึงว่าจะมีหนึ่งชุดให้คุณได้ตัดสินใจและอาจเห็น Divergence นะ แม้ว่าคุณจะเห็นมาหลายตัวแล้วในตอนเปิดคลิปนะครับ แปลว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุด turning point ที่จะต้องตัดสินใจว่าจะต้องแบ่งต้อง hedging หรือว่าจะต้อง follow นะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าไม่รับอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถขึ้นได้ จะต้องลงแบบแรงด้วยนะ แต่แน่นอนว่าสุดท้ายเนี่ยมันสังเกตได้ว่ามันยังยกโลอยู่ แต่ตอนนี้มันจะเป็นกราฟในรอบ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้ว ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าจะสวยเลยต้องเป็นสีเขียวแบบแรกนั่นแหละ อันนี้คือแบบ ความจริงที่อาจเกิดขึ้นได้แม้ว่ามันจะไม่ใช่อย่างที่เราต้องการซะทั้งหมดนะ ก็คำนวณความเสี่ยงก่อนแรกๆเลยเนี่ยก็คือดูแนวรับนะรับให้อยู่ก่อนนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าตลาดไม่ได้จะขึ้นหรอก อันนี้คือแบบแย่ที่สุดนะ ก็คือไอ้ Dead Cat แมวตัวนี้เนี่ยมันตายไปแล้วนั่นแหละ ก็แปลว่าที่กำลังลงอยู่เนี่ยครับ ก็คือลงมา retest ด้านล่าง เหมือนจะทำทรงเป็น high low แต่ว่าจริงๆอ่ะ rebound ขึ้นไปเหนือทะลุ high เดิมทำ high ใหม่ไม่ได้ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยต้องดูด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเป็น low high ที่ high เนี่ยต่ำลงอยู่แล้วนะ เพราะงั้นถ้าทำทรงอีกหนึ่งชุดเนี่ย confirm เลยนะครับว่าเตรียม break out นะไม่ทำถ้าจะไม่มาเอาตรง high ตรงนี้นะครับที่ทำเป็น low high นะ ก็อาจจะต้องมาดูตอน break out จากกรอบ bear flag นะ แล้วลงไปหา หนึ่งแสน โอ้โห หนึ่งแสนสอง หนึ่งแสน และ เก้าหมื่นแปด เก้าหมื่นเจ็ด โอ้โห ก็มีให้เห็นแล้วนะเออ อันนี้ก็คือมาครบนะครับ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าเปิด short จากตรงนี้ หรือเปิด long มาจากตรงนี้หรือตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ราคากลางๆ ไม่มีใครกำไรหรือขาดทุนนักอยู่แล้วนะ ต้องวางที่ปลายไส้หรือว่าปลายเทรนอยู่แล้วนะครับ เวลาวาง position สำหรับ Ethereum ในรอบสัปดาห์นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าปรับตัวค่อนข้างเยอะนะ เริ่มกันก่อนเลยในฝั่งของบ่ายโมงนะครับ เป็น สองหกห้า สองหกแปดห้า และฝั่งของ Put Option สองพันห้า สองสี่หกศูนย์ เรือไม่เพนจะอยู่ในช่วงของ สองห้าเจ็ดสาม จะเห็นได้ว่าราคาตรงกลางเนี่ยค่อนข้างบีบแคบมากนะครับ แล้วก็จะเป็นกรอบ sideway trading ด้วยนะ จริงๆแล้วอันนี้ยังไม่ค่อยสวยนะ ส่วนที่สวยจริงๆก็คาดหวังไว้นะครับ ก็คือ สองพันแปด สองแปดหนึ่งศูนย์ จนถึง สองพันสี่ สองสามแปดสอง เรือไม่เพนจึงอยู่ในช่วงของ สอง ห้าเก้าหก นะครับ หรือช่วงของ สองพันหก นั่นแหละ อันนี้จะเป็นกรอบใหญ่กว่าและสัมพันธ์กันกับฝั่งของ Panel ที่เป็นฝั่งของ Bear Flag ที่เราคุยกันไว้ต้นคลิปด้วยนะครับ แน่นอนว่าในฝั่งของ Call Option เนี่ยปรับเพดานสูงจะไปถึงหรือพี่นะครับ ก็ต้องอยู่ที่ Bitcoin นั่นแหละ ถ้า Bitcoin เป็น Scenario ที่จะ rebound ขึ้นไปเพื่อ test down theory ข้างบนก่อน หรือเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าจะทำเป็น lower high เนี่ย ก็จะมี rebound ให้เราเห็นหนึ่งรอบ Ethereum ก็อาจจะได้ขึ้นตามนะครับ แต่ว่าสุดท้ายต้องไปวัดใจกันอีกทีนึงว่าสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่า เพราะว่าจากที่เห็นเนี่ยตรงกลางเนี่ยราคาตอนนี้วิ่งอยู่ใต้ Real Play ละ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือแนวรับของ สองพันสี่ กับ สองพันห้าร้อย ที่เราเห็นในช่วงของบ่ายโมงกับหลังบ่ายสามครึ่งนะครับ เพราะงั้นก็คือ Real Play เนี่ยค่อนข้างตรงกลางนะ ต่างกันแค่ ยี่สิบ จุด ไม่ค่อยมีนัยยะมาก ส่วนที่น่าสนใจจริงๆจะเป็นเรื่องของแนวต้านและแนวรับเริ่มกันเลยในฝั่งของ option นะครับ ในฝั่งของรอบหลังบ่ายสามครึ่ง จะเห็นได้ว่า volume ลำดับที่ สอง สาม สี่ เนี่ยค่อนข้างที่จะจางมากหลังจากที่เจอ volume ลำดับที่ หนึ่ง กับ สอง ที่มาแบบแน่นๆ คือลือ จะเห็นได้ว่าฝั่งของ put sell หรือว่าการ short put นะครับ ใน volume ลำดับที่ สาม เนี่ย ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันที่วิ่งอยู่ในโซนของ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย นะก็จะเห็นได้ว่า สองพันสี่ ห้าสิบ นั่นคือคำตอบนะครับ หากไม่เป็นเช่นนั้น ปรับเพดานลงมาก็จะเป็น สองพันสี่ร้อย และ สองพันสามร้อย นะ อันนี้ก็คือวิ่งทีละ ห้าสิบ จุดเลยก็ว่าได้นะ ห้าสิบ กับ หนึ่งร้อย จุดขึ้นอยู่กับความขึ้นลงอันรุนแรงของ Bitcoin เพราะงั้นส่วนตรงนี้ค่อนข้างสัมพันธ์กันอยู่กับที่เราวิเคราะห์นะครับ ส่วนของการตอกย้ำการวิเคราะห์เนี่ยก็คือจะอยู่ในฝั่งของ Put Buy Block หรือว่าการ Short Call นะครับ ก็คือถ้าราคาอยู่เหนือบนลงด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแนวรับที่ยังรับอยู่นะ volume ลำดับที่ สาม สี่ ห้า นะครับ ก็จะมี สอง สี่ สอง ห้า นะครับ อันนี้ก็จะคล่อมคล่อม สองพันสี่ร้อย กับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ และ volume ลำดับที่ สี่ กับ ห้า เนี่ยจะเป็น volume อยู่ที่ สองพันสองร้อย เลยนะ ส่วน volume ลำดับที่ ห้า เนี่ยจะเป็น volume ราคา สองพันสี่ร้อย นะครับ เพราะงั้นก็คือในช่วงของ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง สองพันสี่ร้อย เนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจที่สุดนะ ถ้าเกิดว่ามองของแนวรับที่ควรจะต้องรับอยู่ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะมาเจอปลายๆไส้ๆเนี่ย สองพันสองร้อย กับ สองพันสามร้อย นะครับ แล้วก็จะมาเจอ volume หลักเลยเนี่ย สองพัน แต่คิดว่า สองพัน น่าจะไปไม่ถึงนะ คือถ้าจะฟลุกจริงๆ คือต้อง สองพันสามร้อย นะครับ แต่ผมมองว่า สองพันสี่ร้อย เนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะขับเคี่ยวกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะทับกันในฝั่งของ Put Sell Block กับ Put Buy Block นะ หากมามองในฝั่งของการมองขึ้นกันบ้าง รอบนี้นะครับ volume ค่อนข้างแบบเบียดแน่นๆนะ แล้วก็ตลาดนะครับค่อนข้างที่จะวางออเดอร์กันแบบเบิ่มๆอยู่แล้วนะ volume ลำดับแรกเนี่ย สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย หรือ ห้าพันห้าร้อย เนี่ยผมขอไม่พูดถึงนะ ซึ่งมันคือ volume ลำดับที่ หนึ่ง สอง อยู่แล้วสำหรับ volume มวยรองนะครับที่เราจะต้องเฝ้าจับตาดูเนี่ยก็จะเป็น volume ลำดับที่ สาม สี่ ห้า นะ ก็คือจะเป็น volume อยู่ในช่วงราคานะครับ มีตั้งแต่ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็คือวิ่งอยู่ในราคาที่เรากำลังวิเคราะห์ พองั้นตัดออกนะ ก็จะมาเจอ สองหกห้าศูนย์ นะครับ กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยค่อนข้างไกลหน่อยเนี่ย สามพันสี่ร้อย ผมว่าไม่ใช่นะ เพราะงั้น volume ที่จะต้องวิเคราะห์เลยเนี่ย volume ลำดับที่ สาม นะ ก็คือจะเป็น สองหกห้าศูนย์ ส่วน volume ลำดับที่ สี่ นะครับ ก็จะเป็น สองพันเจ็ดร้อย และ สองพันแปดร้อย นะ เออ สี่ กับ ห้า เนี่ยจะเป็น volume ก็คือไล่ลงมาเลย สองหกห้าศูนย์ สองพันเจ็ดร้อย และ สองพันแปดร้อย สังเกตนะครับว่า gap ของ Ethereum รอบสัปดาห์นี้จะ บวกลบกัน ห้าสิบ กับ หนึ่งร้อย จุด เป็นทั้งแนวรับแนวต้านนะ สองสี่ห้าศูนย์ สองพันสี่ร้อย แล้วก็เป็น สองพันสามร้อย เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนในฝั่งของ Ethereum นะครับ ไม่ได้วิเคราะห์แบบ พี เอ แบบแน่นๆ เหมือน Bitcoin เพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราทำการบ้านกับ Bitcoin มากพอแล้วเนี่ยเราพอจะคาดเดาได้ว่า Ethereum เนี่ยก็คือดูตามแนวการกลับตัวของ Bitcoin เลย ไม่ว่าจะเป็นแนวรับหรือแนวต้าน ส่วนอันนี้น้องหมุกเขาดูเผื่อไว้ให้นะครับ ว่าถ้าเกิดว่า ทรงเนี่ยรับอยู่นะ เผื่อว่าไม่ sad แต่จริงๆก็คือแนวรับเมื่อกี้ผมมองต่างแล้วนะ เพราะว่ามันคือต้องแตะกรอบนี้แหละ แล้วค่อย rebound หรือว่าจะทะลุลงด้านล่างก็ว่ากันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขึ้นอยู่กับฝั่งของ Bitcoin แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะมีแนวต้านอยู่ในช่วงของ สองพันหกร้อยห้าสิบ สองพันเจ็ดร้อย และ สองพันแปดร้อย อยู่ที่เป็นด้านบน แต่อันนี้ก็คือต้องยอมตัดใจได้แล้วมั้งนะ ผมว่าถ้าจะขึ้นรอบนี้นะครับ เพราะว่ามันทำทรงเหมือนไหลเหมือนไหลยึกยักนะ ซ้ายขวาซ้ายนะ เออ มันก็เตรียมตัวลงอยู่นะครับ อันนี้จะมารอรับตรงนี้เหรอ ผมว่าเอากันตรงนี้เลยดีกว่า เดี๋ยววัดกันเลยว่าถ้าเกิดว่าทะลุ low เนี่ยก็คือ bye bye นะ จะ follow หรือจะรับยังไงก็ว่าไป แต่ถ้าเกิดว่าเอาอยู่ขึ้นมาทำ Down Theory เพื่อจะได้ไปวัดกันข้างบนเส้นเขียวเนี่ย ก็มาลองดูกันในกรอบดีกว่านะครับ สำหรับตารางเศรษฐกิจในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมีวันที่ผ่านไปแล้วก็คือ Dollar Index นะครับ แล้วก็จะมี Week Index ในช่วงของวันที่ สิบแปด วันพุธที่จะถึงนี้ ฝั่งอังกฤษมี ซี พี ไอ ต่อฝั่งของอเมริกาเนี่ยจะเป็น Unemployment Claim ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หนึ่งทุ่มครึ่งนะ แล้วก็จะมี Federal Fund Rate ในวันที่ สิบเก้า ด้วย นี่น่าสนใจ Triple Witching Day อย่าลืมนะ มาในสัปดาห์ที่ สาม แล้วนะครับ ของสัปดาห์นี้ด้วย เพราะงั้นเตรียมพร้อมรับความผันผวนได้เลย ส่วนที่น่าสนใจในฝั่งของ Initial Jobless Claim นะครับ ก็คือมีปริมาณที่น้อยลง เป็นไปได้ว่า Dollar Index อาจปรับตัวได้นะ แล้วก็มีการจ้างงานที่มากขึ้น นัยยะของ สองพัน จากหลักแสนเนี่ย ไม่ค่อยมีความหมายนักนะครับ เพราะงั้นก็อันเนี้ยดูตาม option น่าจะเป๊ะกว่า เนื่องจากมีความสัมพันธ์ระหว่าง Dollar Index ด้วยเนี่ย จะเห็นได้ว่ามีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มีความหมายว่ารอ rebound มากกว่านะ แล้วก็ยังไม่ได้น่ากังวลนักนะครับ อันนี้ดูแบบคร่าวๆพอเพราะผ่านมาแล้ว ในส่วนของ เฟดนะครับ ที่จะออกมาพูด ก็จะเห็นได้ว่ายังมีแนวโน้มว่าอยากจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้เช่นเคยนะครับ เนื่องจากว่ายังต้องต่อสู้กับสภาวะเงินเฟ้ออยู่นะครับ เพราะงั้นคือยังคงใช้ strategy เดิมอยู่ ส่วนที่น่าสนใจคงจะเป็น Week Index นะครับ ที่จะเกี่ยวข้องกับ One Sentiment ในเรื่องของตลาดหุ้นต่างๆ Option Future นะครับ เพราะงั้นก็เตรียมพร้อมรับมือให้ดี และก็เช่นเคยนะครับ มีการ brief script คร่าวๆมาให้เพื่อนๆดูอยู่แล้วนะครับ ว่าเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ย เนื่องจากว่าวันนี้มีการพูดถึงเรื่องของ Fed Interest Rate นะครับ การตัดสินใจเกี่ยวกับการขึ้นลง แม้ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะ แต่ก็จะส่งความหมายให้เพื่อนๆดูไว้บ้างนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นกับลงเนี่ยมันต่างกันอย่างไรบ้าง ซึ่งก็จะมีสคริปต์ให้เพื่อนๆไว้หยุดดูอ่านดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะมีแนวโน้มของตลาดหุ้นที่เกี่ยวกับเฟดและพาวเวลนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเฟดอยู่แล้วนะ <laughs> ก็จะให้เพื่อนๆไว้ดูนะครับ ว่าจะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับ ลองดูต่อกันเลยนะ สำหรับส่วนสุดท้ายนะครับถ้าเพื่อนๆดูมาทั้งคลิปเนี่ยไม่เข้าใจอะไรเลยก็ไม่เป็นไรนะ มารวมกันตรงนี้อ่ามาเลยดีกว่า เริ่มกันในฝั่งของแนวต้านก่อนเลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วยังไปไม่ถึงนะ รอบนี้มาเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ จนถึง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่สอง หรือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จนถึง หนึ่งหนึ่งสอง นั่นแหละ ในฝั่งของแนวต้านที่ หนึ่ง กับ สอง นะ และสุดท้ายแนวต้านที่ สาม เนี่ย หนึ่งหนึ่งสี่หกห้าเจ็ด ก็คือ หนึ่งหนึ่งห้า นั่นแหละ แต่จริงๆเนี่ย หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอาให้ถึงก่อนก็เหนื่อยแล้วนะ เพราะว่า resistance ที่ หนึ่ง กับ สอง ในสัปดาห์ที่แล้วยังไปไม่ถึงนะครับ และแน่นอนว่าถ้าจะเอา previous high ก็คือ หนึ่งศูนย์แปดเก้า นะ ก็คือประมาณช่วงของ หนึ่งศูนย์เก้า นั่นแหละของสัปดาห์ที่แล้วนะ เพราะมันขึ้นไปประมาณ หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อย ก็คือประมาณห่างอีกแค่นิดเดียวนะครับ เพราะงั้นก็คือใช้ previous high เป็นหลักก่อนในการวิเคราะห์แนวต้าน เพื่อจะได้ดูด้วยว่าทำ Dow Theory แบบทำลาย high เดิม เพื่อจะกลายเป็น higher high หรือตอนนี้จะกลายเป็น confirm เป็น lower high กันแน่นะ เออ ก็ดูแบบนี้ไปก่อน แต่ส่วนที่น่าสนใจคือมองวิเคราะห์ในเรื่องของแนวรับนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยก็วิ่งขับเคี่ยวกันอยู่นะครับ ตอนนี้ลงมาในฝั่งของ support ที่ หนึ่ง แล้วด้วยนะครับ เพราะงั้นคือส่วนที่น่าสนใจเนี่ยก็จะแวะลงมาด้านล่างนิดนึงเลยนะ Pivot Point Support ที่ สอง นะครับ หนึ่งศูนย์สองแปดสามเก้า อันนี้ก็ประมาณช่วงของ หนึ่งศูนย์สาม นั่นแหละ จนถึง หนึ่งศูนย์สอง ที่เราคุยกันไว้ หรือไม่เป็นเช่นนั้น Pivot Point ที่ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งสองเก้าห้า จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ หนึ่งแสนถ้วนนั่นแหละที่เราเคยวิเคราะห์นะ หรือในกรอบสีฟ้าหากตลาดจะถล่มทลายฟ้าไม่เป็นใจ ก็อย่าได้พลาดตรงนี้ไปนะครับ เก้าเจ็ดหกสามสาม หรือช่วงของ เก้าหมื่นแปดพัน ถึง เก้าหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้ออปชั่นมีด้วยนะ เออ อย่าพลาดเชียว ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือถ้ามันจะลงมาถึงขนาดนี้นะครับ ก็เรียกว่ายอมเถอะนะ เออ ยอมตามตลาดไปเถอะนะครับ <laughs> ก็ต้องดูก่อนว่าตอนเบรกโครงสร้างมาเนี่ยจะทำลาย trend line หรือไม่ หรือว่าจะ follow กันแน่นะครับ ไปลองดูกัน เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเรา และยังไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตครั้งโดยผมเต้ในช่อง srisiam ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ